งั้นเดี๋ยว ลงชื่อ
ลงชื่อเลย
เดี๋ยวช้าคืนนี้เดี๋ยวมีกิจกรรม มัน ยังไม่นอนลงเข้าไปห้องนะครับ
เราจะ บอกว่า
ครับผม ยังไม่ต้องเรียนครับยังไม่ต้องเรียนครับเข้าแถวไว้แล้วครับอั
อันนี้ปีสองอ่ะเนี่ย
ยังไม่ต้องเรียนครับปีชนิวาน
ยังไม่ต้องเขียน
เก็บเลยครับเก็บเจ้าที่เก็บครับ
เก็บใช่ไหมไปเส้นข้างบนเราใช่ไหม
ครับเข้าแถวนะครับตาม
ตอนนี้เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน
ผมบอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเส้น
ไม่รู้แกบอกว่าแต่
แต่ก็ไม่แต่
ต้องให้บอก
4 โมงแล้วเนาะเรามีนะ
เอาแล้วครับแผนกเป็นสาขางานแล้วครับ
ว่าแล้ว
นี่ได้เวลาเป็นบุคคลเลิกแล้วขออนุญาตเชิญผู้ทรงเกียรติครับ เข้าแถวครับ
เข้าแถวอย่างเดียวไม่ต้องเซ็นครับเล็กเข้าไปในสามปี
เข้าแถวนะถ้าใครมาช้าเดี๋ยวเราจะวิ่งบันไดขึ้นลงมา ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เอาเข้าแถวแล้วครับ
ใครมาก่อนไปไหนคนบอกเพื่อนเลย ช้าแล้วเราจะได้วิ่ง ออกกำลังกายขึ้นลงขึ้นลง ผู้หญิงแยกเข้ามาเลยปวชปอะไรต่างเข้ามาเลยนะเราปี 1ปี 2ปี 3หรือว่าเข้ารวมกันก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปแยกข้างบน
ขออนุญาตเชิญเลยครับตามสาขางานช่างไฟฟ้าที่หนึ่ง คนจะพร้อมที่สอง
คนหนึ่งมายัง
เอาละช่าง ยนต์ครับ 2 3
ถ่ายก็สวย
1 2 3 4
กับแม่กัน ต่างแล้วไม่ได้
เอา นั่งลงไป นั่งเลยครับ นั่งลงไปแล้วครับ นั่งลงไปแล้วครับ เสื้อกันหนาวไม่ต้องสวมมาแล้วครับเพราะว่าห้องประวนเป็นห้องพัดลม นั่งลงไปนะครับ
นั่งขัดสมาธิไปเลยนั่งขัดสมาธิไปเลย
แถวใกล้แถวมันแล้วครับ เดี๋ยวก็มาสู้กันฝั่งนี้นะครับ
เดี๋ยวให้สัญญาณ เราไม่มีพูดเสียงดัง
นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว เดินมาครับ อะไรปีไหนครับปีหนึ่งไม่ครับ
โน้ขวางขวางมอเตอร์ไซค์ขวาง
ลูกพาณิชย์การปีหนึ่งนี่นะครับ มาเลยลูกเรา มาแล้วครับ มาได้
โทรศัพท์ให้เก็บเลยนะปิดเสียงนะอย่าให้มีนะ วันนี้เราจะ ไม่ติดต่อกับโลกภายนอก จะดับชีวิตของเราอยู่ใน อะไร ภายนอกเราไม่สน ความวุ่นวาย
อ้าวใครมีโทรศัพท์อะไรปิดเครื่องให้หมดหรือว่าตั้งสั่นอย่างเดียวถ้าขึ้นข้างบนถ้ามีเสียง ที่เขามีกิจกรรมให้นะครับบอกให้เลย
โทรศัพท์ครับ สั่นอย่างเดียวครับ
ห้ามมีเสียงนะครับบอกให้เลย ตั้งสั่นอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวจะเอาขิงมาใส่นะครับโทรศัพท์
ถึงมีเสียงสั่นก็ห้ามยกออกมารับ นะเพราะนั้นปิดดีที่สุด ยังไงเราก็รับไม่ได้แล้ว
วันนี้จราจรติดขัดครับไม่สามารถออกได้
มาข้อสองครับซ้ายได้ไหม
เอาขยับนิดนึงขยับให้
วีรวัฒน์วีรวัฒน์ วางโต๊ะไปเนี่ยโต๊ะขาวเนี่ย
เดี๋ยวรองเท้า
อาจารย์โลสาม
ครับต่อไปครูจะสอนปรบมือนะครับปฏิบัติตามครูกันแล้วกันนะครับนะฮะจะมีการปรบมืออยู่ลักษณะดังนี้ดูนะครับถ้าครูบอกว่าปรบมือ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5จึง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 นะ เสร็จแล้วก็เยาวชนจิตอาสา วิทยาลัยสารพัดช่าง สู้สู้สู้เข้าใจไหมครับ โอเคนะ พร้อมครูนะครับพร้อมครูนะคงจะไม่ยากนะฮะถ้าครูบอกปรบมือก็1 2 3 4 5ด้านหน้าก่อนใช่ไหมครับ เยาวชนจิตอาสาปรบมือ1 2 3 5โอเคนะต่อไปก็ที่ขานะ ต่อไปก็ที่ขาเริ่ม1 2 3 4 5ต่อไปก็ที่หน้าอกเริ่ม1 2 3 4 5ต่อไปก็ที่แก้ม1 2 3 4 5ตบแรงๆครับ1 2 3 4 5ต่อไปใช้มือทั้งสองข้างดึงที่ใบหูแล้วก็พูดว่า จึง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 เริ่ม จึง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 โอเคนะครับอย่างนี้นะครับ นะเสร็จแล้วก็พูดว่าเยาวชนจิตอาสา วิทยาลัยสารพัดช่างสู้สู้สู้เข้าใจไหมครับ เข้าใจแล้วเยาวชน ปรบมือ จึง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  เยาวชน จิตอาสา วิทยาลัยสารพัดช่าง สู้สู้สู้ซา อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งนะ เยาวชนจิตอาสาปรบมือ1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5จึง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  เยาวชนจิตอาสาวิทยาลัยสารพัดช่างน่านสู้สู้สู้ ซ่า โอเคนะครับต่อไปเอาแต้นะจริงนะ เยาวชนจิตอาสาปรบมือ
จึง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  เยาวชนจิตอาสา
ขา ใจ สู้สู้ เยี่ยมปรบมือได้หน่อย เนี่ยดีมากนะดีมากเลยพวกเราเยี่ยมมากนะสมชื่อเมืองน่านจริงๆนะเอ้าต่อไปสัญญาหนึ่ง ดูนะครับสัญญาหนึ่งทำนี้พูดด้วย ไม่ต้องพูดนะสัญญาหนึ่ง ทำนี้สัญญาหนึ่ง ดูสิครับตรงคอกันหน้า ดูให้ตรงคอหน้าดูสิครับตรงคอหน้าไหม สัญญาณหนึ่งดูตรงคอหน้าใครไม่ตรงก็ปฏิบัติด้วยดูตรงคอหน้าเนาะ ดูตรงคอหน้าตรงแล้วใช่ไหมครับโอเคต่อไปถ้าบอกสัญญาณหนึ่งก็ พร้อมกันเลยนะสัญญาณหนึ่ง ดูตรงคอหน้าสัญญาณหนึ่ง ดังๆแช่สัญญาณหนึ่ง เยี่ยมสัญญาณหนึ่งเยี่ยมให้ตรงคอหน้าเลยนะต่อไปสัญญาณสอง สัญญาณสอง สัญญาณสองอย่างนี้ครับดูด้านข้าง ดูด้านข้างนะดูด้านข้างดูด้านข้างได้ไหมดูด้านข้าง
ข้างตรงไหมตรงนะดวงข้างด้วยนะนักเรียนดวงข้าง
ดูด้านข้าง
ข้างนะ
สัญญาณสอง สัญญาณสองดูแล้วปฏิบัติด้วยดูแล้วปฏิบัติด้วย ดูแล้วปฏิบัติด้วยดูด้านข้างเท่ากันด้านข้างเท่ากันสัญญาณสอง สัญญาณสองต่อไปสัญญาณสาม สัญญาณสาม นะ เราจะไม่พูด นะครับเราจะไม่พูด นะครับใครเข้าใจแล้ว นะ สัญญาณสาม สัญญาณสามเข้าใจไหมครับ พูดได้ไงห้ามพูดสัญญาณสามเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับทำไมไม่พูดอ่ะเข้าใจไหม สัญญาณสาม เข้าใจไหม ต่อไป สัญญาณสี่ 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 นะ เรา จะทำอะไรก็ต้องมีการเตรียมพร้อมสัญญาณสี่สัญญาณสี่ต่อไปสัญญาณห้าที่ขาวสัญญาณห้า สัญญาณห้า สัญญาณห้าสัญญาณห้าสัญญาณห้าทบทวนเยาวชนจิตอาสาปรบมือ เยาวชนจิตอาสาวิทยาลัยสารพัดช่างน่านสู้สู้สู้ เยี่ยม ยังไม่ค่อยประทับใจแต่น้องผู้หญิงดังแล้วแต่ผู้ชายเอาเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่านะฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับเฉพาะฝั่งนี้นะครับฝั่งปีหนึ่งกับปีสองนี่นะที่ปนกันเฉพาะปี ฝั่งนี้นะครับปรบมือ ดังๆกับเขา
ชูมือด้วยชูมือก่อน
แต่ดูตรงคอข้างหน้านะมันมีช่องอยู่แล้วมันมีช่องอยู่แล้วนะตรงคอข้างหน้านะสัญญาณสอง ดูด้านข้างดูด้านข้างดูด้านข้าง สัญญาณสอง สัญญาณสามเราจะไม่พูดไม่คุยเข้าใจไหม สัญญาณสาม ใครเข้าใจแล้ว นะฮะ สัญญาณสี่ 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 สัญญาณห้า สัญญาณห้าสัญญาณสี่ สัญญาณห้า สัญญาณสี่ สัญญาณสอง สัญญาณสาม สัญญาณสาม สัญญาณหนึ่ง สัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง สัญญาณสาม สัญญาณสี่ สัญญาณสี่ ยกขึ้นมาอีกครับสัญญาณสี่ สัญญาณสี่ สัญญาณห้าสัญญาณห้าต่อไป นะครับ ต้องการไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับ ถ้าทำภารกิจ ไม่หนักนะฮะไม่หนักนะฮะไม่หนัก ไม่หนักนะฮะไม่หนักอย่างนี้นะครับคือไปอะไรครับ ไปถ่ายอุจจาระไปอะไรไปปัสสาวะอะไรนี้ยกนิ้วก้อยเลยนะเวลาที่วิทยากรนะทำการประถมนิเทศไม่ต้องลุกขึ้นมาตะโกนดิฉันขออนุญาตเข้าน้ำไม่ต้องยกนิ้วก้อยอย่างนี้เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ ทุกคนยกขึ้นมา นะฮะ นะครับ
นิ้วก้อยนิ้วเดียวนิ้วก้อยนิ้วเดียว
นะ ปวดเบาปวดเบานะปวดเบานะฮะปวดเบานะฮะยกอย่างนี้นะวิทยากรก็จะรู้แล้วว่าพวกเราจะไปทำอะไรแต่อย่าไปทีละ5 คนนะให้ไปทีละไม่เกิน2 คนทราบ เสร็จแล้วกลับมาเมื่อกลับมาก็จะมีเสียงนะ ต่อไปนะครับต้องการที่จะอะไรครับทำภารกิจส่วนตัวไปดื่มน้ำอะไรเล็กๆน้อยๆนะหรือไปพบญาติพบครูบาอาจารย์ก็ ชูนิ้วชี้ขึ้นมา ชูนิ้วชี้ขึ้นมาครับ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาไปดื่มน้ำอะไรต่างๆชูมาอย่างนี้ นะครับ ชูขึ้นมาอย่างสูงๆครับ ท่านก็คงจะเข้าใจวิทยากรเข้าใจ อาจารย์วิทยากรก็จะยกตอบนี้เราก็ไปแบบเงียบๆเข้าใจไหมครับทุกคนรับทราบ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะให้อาจารย์มาชี้ให้อีกทีหนึ่งครับ อย่างนี้พร้อม ทุกคนพร้อมนะฮะด้านหลังได้ยินไหมครับด้านหลังได้ยินไหมครับชูอย่างนี้ด้านหลังได้ยินไหมครับ อย่างนี้อย่างนี้ครับโอเคครับอย่างนี้ครับ โอเคพอละเราเข้าใจครับ
ขอเรียนเชิญ ครูฝึกทั้งหมดครับ ครูฝึกทั้งหมดครับเชิญ แต่คนที่ถ่ายรูปก็ว่าไป นักเรียนเอ้ยใช่นักเรียนไหมไม่ใช่ดิต้องเป็นนักศึกษานักศึกษาวิทยาลัย สารพัดช่าง น่าน สวัสดีครับ ครับก่อนที่จะเรียนเชิญผู้อำนวยการ วิทยาลัยสารพัดช่างน่านมากล่าวมอบให้โอวาทแล้วก็กล่าวส่งมอบ นักศึกษาให้กับทางทีมงานวิทยากรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ราชอาณาจักรนะครับ ก็ ขอทดสอบนะขอทดสอบความพร้อม สัญญาณหนึ่ง สัญญาณหนึ่ง
ทำไงเนี่ยทำไงทำไง
สัญญาณหนึ่ง หมายความว่า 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 นั่งให้ตรงต่อคนข้างหน้า นั่งให้ตรงคอคนข้างหน้าถ้าใครไม่ตรงขยับให้ตรงทุกครั้งต้องบอกความหมายกันด้วยนะครับนั่งให้ตรงคอคนข้างหน้า สัญญาณสอง ดูซ้ายขวาตรงไหมถ้าไม่ตรงขยับให้ตรง สัญญาณสอง สัญญาณสองถ้าไม่ตรงขยับให้ตรง สัญญาณสาม สัญญาณสาม สู้ไม่สู้ ตาย หมายความว่ายังไง ไม่แล้วเธอพูดทำไม เอ๊ะ คนเราพอเวลาสอนแล้วก็ไม่เชื่อฟังไม่มีสติกันสัญญาณสี่ สัญญาณสี่หมายความว่าไง เตรียม ทุกครั้งต้องบอกเขาตลอดนะสัญญาณสี่ยืดออกขึ้นมา ยืดขึ้นมา สัญญาณสี่ หมายความว่าเตรียม ที่จะรับฟังเตรียมที่จะเดินการเตรียมที่จะทำกิจกรรมต่อไปต่อไปสัญญาณห้า สัญญาณห้า หมายความว่าพร้อมนะพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไป ทุกอย่างมีความหมายอธิบายให้เข้าใจทุกอย่างมีความหมาย สัญญาณสาม ยืดขึ้นมา ยืดขึ้นมา ทั้งหมดหัวละ มีคนแหลมอยู่คนหนึ่งแสดงว่าไม่มีสติสัญญาณสามแปลว่าห้าม ห้าม แสดงว่าคนหน้านี้หลอกยากนะคนจังหวัดน่านนี้หลอกยากแสดงว่ามีสติ ความหมายคือ ห้ามพูดสัญญาณห้า สัญญาณห้า สัญญาณห้า จิตอาสาตบมือ สู้เพื่อประเทศ ประเทศ จิตอาสาตบมือ สู้ตัวแรกสู้กับตัว สู้กับตัว สู้กับตัว ให้ตัวเองเป็นคน เป็นคน มีวิชาความ พัฒนาชุม รู้หมดแล้วมาอบรมทำใหม่เนี่ย ฮะ สู้ตัวที่สองสู้เพื่อ เราจงมีความกตัญญูกตัญญูกับผู้ให้มีพระคุณกับเราพ่อแม่ให้ชีวิตเรียนเพื่อให้เราเป็นคน มีวิชาความ นำไปพัฒนาชม รู้หมดเลยนะรู้หมดเลยอ่ะ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างขออนุญาตเรียนเชิญครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านคุณครูฝั่งนี้เลยครับ
กับการสนับสนุน และลูกๆที่รักทุกคน วิทยาลัยสารพัดช่างน่านถือว่าโชคดี ก็บอกลูกๆทุกคนในวันนี้ว่า เป็นความโชคดี เพียงสถานศึกษาแห่งเดียวของจังหวัดน่านที่ทางกรมน.หรือกองอำนวยความมั่นคงรักษาความสงบภายในประเทศ นะครับได้เลือกที่นี่ ที่จะผลิตคนออกไป ช่วยชาติบ้านเมืองในวันข้างหน้า โดยมีหลักมอตโต้หลักๆคือจิตอาสา ครูอยากจะบอกกับลูกๆทุกคนตรงนี้ว่าวันนี้มาเนี่ยอยากจะให้เราตั้งใจ สิ่งที่เราได้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตณเวลานี้ที่จะ เกิดขึ้น ครูเคยอ่านหนังสือเจอพระราชินีเขียนว่าถ้าในหลวงเป็นฟ้า พระราชินีจะเป็นน้ำนะครับแต่หลวงทำฝนเทียมทำอะไรเยอะแยะนะครับวันนี้ทหารนะครับซึ่งจะช่วยผลักดันให้บ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่ มีอะไรดีงามอะไรที่มันแย่ๆจะทำให้มันดีขึ้นโดย ต้องมีคนที่มีจิตสำนึก หรือว่ามีสามัญสำนึกที่ดีนะครับเราชาวสารพัดช่างน่านถือว่าโชคดีครูบาอาจารย์ก็โชคดีสิ่งที่คณะวิทยากรภายใต้การ ดูแลการนำของท่านพระเดชอภิชาติจะช่วยพวกเรา ครูจะได้ด้วยลูกๆจะได้ด้วยและจะเป็นนิสัยถาวร นะถ้าเกิดพูดภาษาลูกทุ่งก็คือ นิสัยถาวรคือสันดานที่ดีนะพูดอย่างนี้นะครับเพราะฝึกวันนี้ขอให้เราใช้ความอดทนใช้ความตั้งใจ นะทุกอย่างเราทำเพื่อชาติบ้านเมืองเรียนหนังสือวิชาการอย่างเดียวไม่พอวิชาชีพอย่างเดียวก็ไม่ได้วันนี้เราจะได้ฝึกวิชาทักษะมนุษย์นะครับในช่วงสองคืนตรงนี้นะครับวันนี้พรุ่งนี้ถึงวันอาทิตย์เนี่ยท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาท่านกระดกประดิษฐ์นะครับซึ่งกำกับดูแลจัดสรรตรงนี้อยู่เบื้องหลังขาดเหลืออะไรทางทหารทางกอรมนจะดูแลเป็นทัพหน้าเราจะทัพหลังท่านรอง อีกท่านหนึ่งท่านรองธีรวัฒน์นะครับซึ่งเป็นฝ่ายบริหารจะอยู่กำกับช่วยดูแลอีกแรงหนึ่งและมีคุณครูต่างๆที่เป็นพี่เลี้ยงทุกแขนงวิชาที่วิทยาลัยมอบหมายไปเนี่ยจะมาช่วยดูแลเพราะฉะนั้นมาวันนี้ เป็นหลักสูตรพิเศษเป็นคอร์สพิเศษนะครับที่ครูเองในนามสมาชิกหน้าเนี่ยจะส่งมอบลูกๆทุกคน ให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลการนำของท่านพันเอกพิชาติและทีมงานนะครับเอาสิ่งที่อบรมครั้งนี้ไปเนี่ย เราถูกปลูกฝังแล้วไปช่วยชาติบ้านเมืองในวันข้างหน้า นะครับในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางวิทยากรจากกรมนแล้วก็หวังจากอย่างยิ่งว่าทางครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นพี่เลี้ยงในวันนี้เนี่ยจะอยู่ดูแลนะครับซึมซับสิ่งที่เป็นโครงการที่จะสร้างคนให้มีจิตสำนึกที่ดีงามก็ต้องขอขอบพระคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกเราทุกคนนะครับขอให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่สักวันหนึ่งนะครับกิจกรรมต่างๆที่ได้รับได้มีวิชาในวันนี้ ทหารชาติบ้านเมืองเรียกใช้เราต้องไปช่วยในอดีตที่ผ่านมาเราเสียดินแดนเสียอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเพราะเราขาดจิตสำนึกที่ดีขาดความรักชาติบ้านเมืองนะครับรักชาติแต่ลมปากไม่ได้รักชาติด้วยการกระทำพวกเราจะมีโอกาสได้ทำดีโดยได้รับวิชาความรู้เรื่องจิตอาสาจากทางวิทยากรกรมนในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับในโอกาสนี้ผมขอรับมอบ นักศึกษา นะครับจากวิทยาลัยสารพัดช่างน่านและบัดนี้ขอบคุณครับ